กราบเรียน ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมเคารพนับถือ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดรัตนโกสินทร์ 200 ปี วันนี้ ขออนุญาต ใช้เวลารบกวนเวลาพ่อแม่พี่น้องสัก 20-30 นาที เพื่อที่จะเล่าสู่กันฟัง ข้อมูลสำคัญ ที่ผมคิดว่าเป็นข้อมูลที่มีความสลักสำคัญกับบ้านกับเมืองของเราอย่างมาก แต่ว่า ผู้มีอำนาจในการบริหารประเทศกลับไม่ค่อยได้บอกให้เรารู้ถึงเรื่องเหล่านี้เลย วันนี้ ก่อนจะมาขึ้น บนหลังคารถก็มีพ่อแม่พี่น้องถามว่า วันนี้ พรรคการเมืองพรรคใดส่งเรามา เป็นพรรคเพื่อไทย หรือว่าพรรคประชาธิปัตย์ หรือว่าพรรคชาติไทยพรรคชาติพัฒนาหรือพรรคภูมิใจไทย สิ่งที่อยากจะบอกก็คือ เราไม่มีพรรคการเมืองไหนส่งเรามาเลย แท้จริงถ้าพ่อแม่พี่น้องฟังต่อไปอีกสักครู่ก็จะเห็นว่าเราจะด่าพรรคการเมืองทุกพรรค อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม คำถามที่สองที่มักได้ยินก็คือว่า ตกลง คนที่ยืนอยู่บนรถและสถาบันสหสวรรษและเจ้าหน้าที่ที่มาทั้งหลายนี่เนี่ย แท้จริงเป็นเสื้อเหลืองหรือเสื้อแดง วันนี้ อยากเคลียร์ตั้งแต่ต้นเลยไม่ใช่ทั้งเสื้อเหลืองและเสื้อแดง แต่สิ่งที่สถาบันสหสวรรษกำลังรณรงค์ขอร้องณวันนี้ ก็คือ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทั้งเสื้อเหลือง และก็เสื้อแดง เลิกทะเลาะเบาะแว้งกันสักที และหันหน้ามา จับมือกันเพื่อร่วมมือกันรบกับศัตรูตัวจริงของประชาชน นั่นก็คือ นักการเมือง และนายทุนการเมือง ปัญหาของประเทศชาติไม่ได้เกิดจากคนเสื้อเหลือง ไม่ได้เกิดจากมวลชนเสื้อแดงของนปช.แต่เกิดจากการเสี่ยมของนักการเมืองทั้งสองขั้วและสองข้าง ถูกต้อง ผมหมายความถึงทั้งพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทย ทั้งคู่ ไม่ได้ต่างกันเลย ทั้งคู่เลวพอกัน เมื่อพรรคใดพรรคหนึ่งมีโอกาสที่ขึ้นที่จะมาเสวยอำนาจและบริหารบ้านเมือง ทั้งคู่ ก็ปล้นประชาชนเหมือนเหมือนกัน คำว่าต้นประชาชน เป็นยังไง และปล้นไปมากน้อยสักแค่ไหน ผมอยากให้ข้อมูลพ่อแม่พี่น้องที่นี่สั้นๆวันนี้คนไทยเราจำนวนน้อยมากที่จะทราบ ว่า เรามีน้ำมันดิบ ในประเทศไทย ติดอันดับโลกอันดับประมาณ 32 ซึ่งความจริงก็ไม่ได้เก๋ไก๋อะไรมาก แต่ 32 จาก 220 กว่าประเทศทั่วโลกก็ถือว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ ปริมาณน้ำมันดิบที่เรามีอยู่ ทั้งบนดินและในอ่าวไทย คิด คร่าวๆมีตัวเลขหลายตัวแต่ผมขอเอาตัวเลขถัวๆกลมๆก็ประมาณ 450,000 ล้านลิตร ขอย้ำอีกครั้งนะครับไม่ใช่ 450,000 ลิตรนะครับ 450,000 ล้านลิตร วันนี้ราคาน้ำมันดิบ ที่ขายกันในตลาดโลกประมาณ100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ถ้าเราเอา100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลมาใส่เครื่องคิดเลขแล้วก็เคาะก็จะมาออกเป็นราคาน้ำมันดิบ20 บาทต่อลิตร ไม่ใช่40 กว่าบาทนะครับเพราะ40 กว่าบาทคือราคาน้ำมันสุกราคาน้ำมันดิบนี่ประมาณ20 บาทต่อลิตร ถ้าเราเอา 450,000 ล้านลิตรที่ผมเรียนท่านเมื่อสักครู่เอามาคูณกับ20 บาท ต่อลิตร ก็จะเป็นเงินทั้งหมด9 ล้านล้านบาท ขอซ้ำอีกครั้งนะครับไม่ใช่9 ล้านบาทแต่เป็น9 ล้านล้านบาทเลข9แล้วก็มีศูนย์ตามอีก12 ตัว นั่นเป็นน้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติเนี่ย คนไทยมีมากกว่านั้นอีก ก๊าซธรรมชาติเนี่ย เราไม่ใช่อันดับ32แต่เราอันดับ24ของโลกก็ว่าง่ายๆติดอยู่ใน 10% แรกของโลก อันดับที่24ได้ประเมินปริมาณก๊าซธรรมชาติที่อยู่ตั้งใต้ดินและใต้น้ำในอ่าวไทย มีปริมาณทั้งหมดทั้งสิ้นประมาณ50 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต50 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต5แล้วก็ศูนย์ตามอีก13ตัว วันนี้ ก๊าซธรรมชาติขายกันในท้องตลาด ราคาประมาณ 50 สตางค์ต่อลูกบาศก์ฟุต ถ้าเราเอา 50 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต คูณกับ 50 สตางค์ก็จะเป็นเงินทั้งหมด 25 ล้านล้านบาท ขออนุญาตเอา 9 ล้านล้านบาทที่เรามีจากน้ำมันดิบ แล้วก็เอามาบวกกับ 25 ล้านล้านบาท ของก๊าซธรรมชาติ ก็ได้เป็นเงินทั้งหมดทั้งสิ้น 34 ล้านล้านบาท ก็คือเลข 3 ตามด้วย 4 แล้วก็มี 0 ตามอีก 12 ตัว 34 ล้านล้านบาทของคนไทยอันนี้เนี่ยเอ๊ะมันมากมายขนาดไหน บางท่านก็ถามผม ผมบอกได้คร่าวๆว่าถ้าแลกมาเป็นแบงค์20และแบงค์100ไอ้ที่ตลาดโต้รุ่งตรงนี้ตลาดอาหารตรงนี้เนี่ยไม่มีที่ที่จะเอาเงินมากองหรอกครับ มันมากแค่ไหน ลองเทียบให้อีกแบบหนึ่ง วันนี้เศรษฐกิจไทย หรือที่นักเศรษฐศาสตร์เรามักจะใช้คำว่า GDP มีมูลค่าประมาณ 10 ล้านล้านบาท 10 ล้านล้านบาทแปลว่า ถ้าคนไทยพวกพ่อแม่พี่น้องท่านและผม แล้วก็คนไทยอีก 65 ล้านคน ทำงานกันอย่างขยันขันแข็งทุกวันทุกวี่เป็นเวลา 365 วัน เรารวมๆกันก็จะได้เงิน 10 ล้านล้านบาท ก็แปลว่าสมบัติของเราในรูปของน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติใหญ่กว่า GDP ใหญ่กว่าเลขจำนวนนี้ 3 เท่าครึ่ง จะพูดกันอย่างยียวนนิดหนึ่งก็คือถ้าพวกเราขี้เกียจทำงาน แล้วเอาน้ำมันดิบแล้วก็ก๊าซธรรมชาติมาขายกินกันเนี่ย เราสามารถขี้เกียจกันได้ 3 ปีครึ่งนะครับ นั่นก็เป็นวิธีอธิบาย ถ้าจะให้ใกล้ตัวขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เราก็สามารถเอาเลข 34 ล้านล้านบาทนี้ ลองเอามาหารด้วยจำนวนประชากรไทย 65 ล้านคน เอา 34 ล้านล้านบาทตั้งหารด้วย 65 ล้านคน ก็จะได้เงินเป็นจำนวนเงิน 500,000 กว่าบาทต่อหัว แปลว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย เราคนไทยที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ หรือทานบัวลอยอยู่ที่ร้านโต้ง หรือทานข้าวต้มกุ้ยอยู่ที่ร้านพาเจริญ หรือที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมาและที่เดินเล่นอยู่ตรงนี้ ควรจะมีเงินในกระเป๋าสตางค์ของเขา ในกระเป๋ากางเกงเนี่ย คนละ 500,000 บาท จากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ นั่นแค่น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ความจริงเรายังมีโพแทชอีก โพแทชนี่มีมหาศาลเลยทางอีสาน โพแทชเนี่ยเป็นตัวที่เขาเอามาใช้ทำปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเนี่ยมันก็จะมีหลักๆ ถ้าท่านที่มีความรู้เรื่องเกษตรก็คือปุ๋ยแม่ปุ๋ยที่เขาเรียกว่า NPK N ก็คือไนโตรเจนก็คือพวกไนเตรตทั้งหลาย